สื่อญี่ปุ่นรายงานความฮอตฮิตของเครื่องบินกริพเพนในเมืองไทย คนล้นหลามเต็มบูธผิดกับเครื่องบิน F-16 ของอเมริกา ที่คนกลับเงียบและดูเหงาเป็นอย่างมาก โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่สื่อญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสนใจกันอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเครื่องบิน Gripen ที่ดูเหมือนว่าจะฮอตฮิตและได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมาก ผิดกับเครื่องบิน F-16 ที่ต้องบอกเลยนะครับว่านั่งเหงากันเลยทีเดียว โดยล่าสุดนี้นะครับสื่อด้านยานยนต์และการทหารของประเทศญี่ปุ่น ที่มีชื่อว่า ทราฟฟิคนิว เนี่ยนะครับได้ออกมารายงานโดยมีการลงข่าวไว้ในเว็บไซต์ ซึ่งมีพาดหัวที่น่าสนใจไว้ว่า นี่คือเครื่องบินรบรุ่นถัดไปใช่หรือไม่ งานนิทรรศการมีคนต่อแถวยาว แต่เครื่องบินของอเมริกากลับเงียบเหงา เครื่องบินรุ่นถัดไปมีคู่แข่งหลายราย เครื่องบินรบของไทยยังคงมีการเปลี่ยนแปลงต่อไป ความพ่ายแพ้ของ F-16 ทำให้เห็นภาพอนาคตของเครื่องบินขับไล่ Gripen อี เอฟ ได้อย่างชัดเจน หลังจากนั้นนะครับทางสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าในนิทรรศการ Defense and Security สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นณ Impact เมืองทองธานีเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา บริษัทซาบบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านป้องกันประเทศของสวีเดน ได้จัดโมเดลจำลองเครื่องบินขับไล่ยัสสามสิบเก้า Gripen รุ่น E ที่บูธของบริษัทภายในงานดังกล่าวโดยได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก มารวมตัวกันอยู่ที่บูธของบริษัทซาบโดยที่พวกเขาหวังว่าจะได้เห็นเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่นี้หลังจากนั้นนะครับทางสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการเท้าความนะครับว่าทำไมบูธของบริษัทซาบซึ่งเป็นผู้ผลิตกริพเพนเนี่ยถึงฮอตฮิตมากภายในงานนิทรรศการนะครับโดยสื่อญี่ปุ่นได้บอกว่ากริพเพนรุ่น E เป็นรุ่นที่ปรับปรุงจากกริพเพนรุ่น C ซึ่งปัจจุบันกองทัพไทยได้นำมาใช้งานกริพเพน E และกริพเพน F เป็นเครื่องบินแบบสองที่นั่งซึ่งกองทัพไทยได้กำลังจะนำมาใช้เช่นเดียวกันกองทัพไทยได้ตัดสินใจนำกริพเพนรุ่น E และ F นำมาประจำการทั้งสิ้น สิบสอง ลำ โดยเตรียมที่จะนำมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อทดแทนการขาดหายไปของเครื่องบิน F-16 เอ บี ที่ใช้งานมาอย่างยาวนาน โดยจะนำมาประจำการที่ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สอง จังหวัดนครราชสีมาหลังจากนั้นนะครับทางสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการระบุต่อนะครับว่านี่เป็นการแข่งขันระหว่างเครื่องบิน Gripen อี เอฟ และเครื่องบิน F-16 วี ของบริษัท Lockheed Martin เดิมทีประเทศไทยหวังว่าจะซื้อเครื่องบิน f35 เอ แต่รัฐบาลสหรัฐอเมริกากลับไม่อนุมัติทำให้ Lockheed Martin ไม่สามารถนำเสนอขายเครื่องบิน F-16 รุ่น V ได้ และส่งผลให้ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด เครื่องบินจำลองของ Gripen อี เอฟ ในงาน Defense and Security สอง พันยี่สิบห้า สามารถดึงดูดผู้คนให้เข้าแถวยาวได้ตลอดทั้งวัน ส่วนหนึ่งเพราะการตกแต่งภายในห้องนักบินที่ดูทันสมัย แต่ในทางกลับกันบูธของบริษัท Lockheed Martin ซึ่งเป็นผู้ผลิต F-16 กลับดูเงียบเหงา นอกเหนือจากเรื่องราวความฮอตฮิตของบูธและเครื่องบินจำลอง Gripen E ภายในงานนี้แล้วนะครับ ทั้งสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการวิเคราะห์นะครับว่าในอนาคตเนี่ยทั้งสองบริษัทนั่นก็คือซาบของสวีเดนและ Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับอาจต้องเผชิญกับคู่แข่งถ้าหากประเทศไทยของเราต้องการที่จะซื้อเครื่องบินที่ทันสมัย และสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็สรุปช่วงท้ายนะครับว่าในอนาคตเนี่ยถ้าหากประเทศไทยอยากได้เครื่องบินที่มีความล้ำสมัยอาจจะพิจารณาซื้อเครื่องบิน เอฟ ซี สามสิบเอ็ด ของจีน หรือ kf21 ของเกาหลีใต้ก็เป็นได้นะครับซึ่งหลังจากที่สื่อญี่ปุ่นได้เผยแพร่เรื่องราวความฮอตฮิตของบูธบริษัทซาบและเครื่องบินจำลองกริพเพนที่ดูจะมีมากกว่าบูธของ Lockheed Martin ผู้ผลิต F-16 แล้วเนี่ยก็ทำให้ชาวญี่ปุ่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะครับอย่างความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นท่านแรกเนี่ยก็ได้มาเสนอความคิดเห็นในเชิงวิเคราะห์นะครับโดยบอกว่าประเทศไทยมองว่าประเทศไหนเป็นศัตรูตัวฉกาจบ้างเหรอในแง่ภูมิรัฐศาสตร์เมียนมากัมพูชามาเลเซียหรือเวียดนามใช่หรือเปล่าแต่เมื่อพิจารณากำลังทางอากาศของแต่ละประเทศแล้วดูเหมือนว่าไม่มีประเทศไหนเลยที่จะมีเครื่องบินมากมายขนาดนั้นในกรณีนี้ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมี f35 เลยเพราะมันเกินความจำเป็นความคิดเห็นต่อมานะครับฉันชอบเครื่องบินรบของซาบนะมีทั้งดราเก้นวิกเก้นกริพเพนและฉันยังชอบดากอนทันเดอร์และกริฟฟอนอีกด้วยความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาเสนอแนวคิดเชิงการเมืองนะครับโดยบอกว่านี่คือการทำลายตัวเองของโดนัลด์ทรัมป์ทำให้ยอดขายเครื่องบินรุ่น สี่จุดห้า ของประเทศตะวันตกพุ่งสูงขึ้นกริพเพนอาจเป็นเครื่องบินที่ได้รับความนิยมสูงสุดในขณะนี้ความคิดเห็นต่อมานะครับ F-16 วี และ f35 ยังคงมีการปรับปรุงและอัปเดตตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นสำหรับ Lockheed Martin แล้วช่วงนี้ก็คงขายได้น้อยแต่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ในทางกลับกันบริษัท Boeing มีสถานการณ์ที่แย่กว่าเพราะมีเครื่องบิน F-18 อี เอฟ ที่มีต้นทุนสูงและ f35 อี เอ็กซ์ ที่เป็นเครื่องเก่าและขายได้เพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นรวมไปถึง เอฟ สี่สิบเจ็ด ที่อนาคตยังไม่แน่นอนว่าจะมีความต้องการในการซื้อจากตลาดหรือไม่ความคิดเห็นต่อมานะครับราคาของ F-16 วี และ f35 แทบจะเท่ากันเลยดังนั้นการที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ขาย f35 ก็เหมือนกับการส่งสัญญาณแล้วว่าอเมริกาไม่ไว้วางใจประเทศไทยไม่มีเหตุผลที่ไทยจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ของอเมริกาความคิดเห็นต่อมานะครับไต้หวันก็เป็นเช่นเดียวกันตอนนี้มีปัญหาเรื่องเครื่องบิน F-16 วี ที่กำลังประสบปัญหาในการส่งมอบ และมีรายงานว่าไต้หวันกำลังจะวางแผนที่จะยื่นฟ้องบริษัทล็อกฮีดมาตินซึ่งเป็นผู้ผลิต ดังนั้น F สิบหก วี จึงมีแนวโน้มที่จะถูกปฏิเสธ ความคิดเห็นถัดมานะครับ กองทัพอากาศไทยและกองทัพอากาศจีนเคยร่วมซ้อมรบกันหลายครั้ง และบริษัทไทยได้นำ Gripen C มาใช้ในขณะนั้น จึงเกือบกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศอยู่เหมือนกัน การฝึกครั้งแรกจัดขึ้นในปี สองพันสิบห้า หลังจากนั้นก็มีการฝึกร่วมกันเรื่อยมา ในการฝึกจีนได้นำเครื่องบิน เจ สิบเอ็ด และ ซู ยี่สิบเจ็ด มาร่วมฝึกทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าข้อมูลของเครื่องบินกริพเพนอาจรั่วไหลไปได้ แน่นอนว่ากองทัพไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกองทัพอากาศจีน ดังนั้นความเสี่ยงเช่นนี้จึงเป็นที่คาดการณ์ได้ และดูเหมือนว่ากองทัพไทยจะยังไม่ได้นำ F สิบหก ไปร่วมฝึกซ้อมรบในครั้งนี้ด้วย ครับนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ เมื่อเขาได้เห็นข่าวที่สื่อญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการรายงานถึงความฮอตฮิตและเป็นที่สนใจของบูธของบริษัทซาบซึ่งเป็นผู้ผลิต Gripen รุ่น E และ F เนี่ยนะครับผิดกับบูธของ Lockheed Martin บริษัทผู้ผลิตเครื่องบิน F สิบหก นะครับที่อาจจะไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าให้ผมพูดตรงๆเลยก็คือซาบได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากเนี่ยก็อาจจะเพราะโมเดลของเครื่องบิน Gripen ที่เท่ากับเครื่องจริงเนี่ยนะครับมาตั้งอยู่ในบูธผู้คนเนี่ยก็อยากไปถ่ายรูป รวมไปถึงอาจจะเกี่ยวข้องกับข่าวที่ประเทศไทยเนี่ยเซ็นสัญญาซื้อเครื่องบิน Gripen อี เอฟ มาใหม่ และจะเข้าประจำการในเร็วๆนี้ แทนที่เครื่องบินที่มีอายุยาวนานอย่างเครื่องบิน F สิบหก เนี่ยนะครับก็เป็นไปได้ว่าเรื่องราวสองเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้บูธของซาบเป็นที่สนใจจากผู้คนจำนวนมาก นอกเหนือจากนี้นะครับผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็น F สิบหก หรือ Gripen นะครับทั้งสองเครื่องเนี่ยนะครับก็สามารถปฏิบัติภารกิจในการปกป้องประเทศไทยได้ อันนี้เนี่ยผมก็ขอชื่นชมศักยภาพของเครื่องบินทั้งสองค่ายเลยดีกว่านะครับ เอาเป็นว่ารักพี่เสียดายน้อง เอาเป็นว่าผมไม่ขอเลือกขอเก็บเธอไว้ทั้งสองคนดีกว่านะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องราวนี้ เทใจให้กับเครื่องบินบริษัทไหน ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็บอกผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง เอส เอฟนิว ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ